สวัสดีค่ะ เซลล์ก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ FORTUNER 2.8 GR Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อตัว Euro 4 ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ประกาศแคมเปญแบบลดหนักๆไปให้แล้วนะคะ ลดหนักๆจนที่ว่าโดนลบคลิปไปแล้วนะคะ เพราะราคาแบบนี้หาทั่วประเทศที่ไหนก็ไม่ได้ ฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้ฟังก็ประกาศแคมเปญไปก่อนหน้านี้ หรือลูกค้าท่านไหนที่จองกับก็มาแล้วนะคะ ช่วยไปคอมเมนต์ใต้คลิปให้ก็นิดนึงนะคะ ว่าลดหนักๆที่ว่าเนี่ยมันลดขนาดไหนเผื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าที่กำลังดูคลิปอยู่นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนก็สามารถโทรสายหาก็โดยตรงได้เลยเพราะอะไร เพราะรถคันนี้มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเป็นล็อตพิเศษเพียง 30 คัน แต่ว่าคาดว่าตอนนี้ยอดจองน่าจะเกินครึ่งไปแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ให้รีบตัดสินใจนิดนึง เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีรถตัวเป็นๆมาให้ลูกค้าได้คลายข้อกังวลกันไป เพราะลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมองว่ารถหนักขนาดนี้รถมีปัญหาหรือเปล่า รถค้างสต็อกหรือเปล่า รถทดลองขับหรือเปล่า รถมีตำหนิหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมตัวเป็นๆเลย แต่ต้องบอกเลยว่ารถค้างสต็อกไม่ได้ค้างสต็อกที่ dealer แต่เป็นรถล็อตพิเศษที่ทาง Toyota Motor เขามีตัวอะไหล่ของตัว Euro 4 ก็เลยจะทำล็อตพิเศษในราคาพิเศษขึ้นมานะคะ ฉะนั้นเผื่อว่าลูกค้าท่านไหนเนี่ยมองว่า Euro 4 เนี่ยก็เพียงพออยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีเฉพาะตัวกรองเขม่าวควันไอเสียเหมือน Euro 5 นะคะ ก็ได้ราคาที่ถูกกว่ากัน 30,000 แล้วก็ได้แคมเปญลดหนักๆด้วยนะคะ เผื่อจะได้รีบตัดสินใจกันมาชมกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ FORTUNER 2.8 GR Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อ มีสีเดียวนะคะ ไม่ต้องเลือกสีมีสีเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ตัวแคมเปญตัวนี้มีสีขาวมุกหลังคาดำเท่านั้นค่ะ GR Sport แท้ๆจากโรงงานเลย มีไฟหน้า Dual Projector โลโก้แก้วนะคะ กล้องมอง 360 องศากระจังหน้าสีดำสัญลักษณ์ GR มีเขี้ยวไฟเห็นไหมคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัว GR พร้อมไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED นะคะ มีสัญญาณกะระยะด้านหน้านะคะ ชุดตกแต่งกันชน อันนี้ไม่ต้องแปลง อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รวมถึงนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,800 ซีซี 224 แรงม้าแรงบิด 550 นิวตันเมตรเลยนะคะ แล้วก็ของตัว GR Sport เนี่ยเขาจะได้ลายล้อเอกลักษณ์พิเศษนะคะ ล้อขอบ 20 พร้อมด้วยคาลิเปอร์สีแดงตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัว GR พร้อมด้วยช่วงล่างเนี่ยจะเป็นโช้คแบบ monotube เฉพาะของตัว GR Sport นะคะ ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ารถคันนี้นะคะ เครื่องแรงแล้วลูกค้ายังได้อารมณ์แบบขับทั้งนุ่มทั้งหนึบนะคะ ในสไตล์ GR Sport แน่นอน ล้อเนี่ยก็ได้ดิสทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ นี่กล้องมอง 360 องศานะคะ เดี๋ยวดูการตกแต่งภายใน เหมือนตัว Euro 5 เลยค่ะลูกค้า ภายในจะเป็นแบบสไตล์สปอร์ตมีscuff plate นะคะ เบาะจะเป็นแบบหนังกลับชนิดนิ่มนะคะ นี่มีความยืดหยุ่นสูงระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้าเห็นหัวเบาะไหมคะ หัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบของ GR โดยเฉพาะเลย นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบเส้นสายสีแดง นะคะ หน้าจอที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย เดี๋ยวก็จะเชื่อมให้ดูฝั่งนู้นนะคะ มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติก็มีมาให้แล้ว charger wireless นะคะ เชื่อมต่อชาร์จแบตแบบไร้สายนะคะ เกียร์ออโต้แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะคะ จะเป็นแบบ normal sport แล้วก็ eco เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้า เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนตัว Euro 5 เลย ให้ดูห้องโดยสารด้านหลังค่ะ จะมีช่องเสียบไฟนะคะ 220 โวลต์ แล้วก็มีตัวชาร์จที่เป็น USB แบบ Type C มาให้แล้วด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ก็จะไปไวนิดนึงนะคะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันดีเซลบรรจุ 80 ลิตรเหมือนกันค่ะนะคะ จุดหลักๆนะคะของตัว GR Sport ที่ลูกค้าจะได้มาจากโรงงานแบบเดิมๆเลยนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นของเขาจะเป็นตัวสปอยเลอร์ เห็นไหมคะ สปอยเลอร์จะเป็น 2 ชั้น สีขาวพร้อมด้วยสีดำเงานะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED อยู่แล้วนะคะ มีโลโก้แก้วด้านหลังด้วยของตัว GR Sport ไฟท้ายแบบ LED และของตัว GR Sport จะได้คิ้วฝาท้าย ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้เลย พร้อมด้วยตัวอักษร Fortuner ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวคิ้วฝาท้ายแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ของตัว GR Sport ที่ลูกค้าจะได้มานะคะ จะเป็นตัวชุดตกแต่งกันชนท้ายที่จะเป็นแบบ diffuser เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ สัญญาณกะระยะด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยเลย ประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ Kick Sensor นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นั่งได้ 3 แถวพร้อมด้วยนะคะ สามารถ บรรทุก สิ่งของได้เหมือนเดิมเลย นะคะ แน่นอนว่าตัว FORTUNER 2.8 ที่เป็น GR Sport ระบบความปลอดภัยเนี่ยมาแบบเต็มระบบอยู่แล้ว แม้กระทั่งระบบ Safety Sense นะคะ อย่างเช่นตัวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่เป็นแบบ Dynamic Radar Cruise Control นะคะ ตัวเตือนก่อนการชนเตือนก่อนออกนอกเลน มีตัวนี้ด้วยนะคะ BSM แจ้งเตือนมุมอับที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มี RCTA แจ้งเตือนเวลาเราถอยรถขณะจอดนะคะ ให้ลูกค้าดูฝั่งคนขับแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ อันดับแรกเลย ลูกค้าเห็นไหมตัว Euro 4 มันจะมีตัวระบบแจ้งเตือนลมยางมาให้แล้ว แต่แค่ที่ไม่มีเหมือนตัว Euro 5 ก็คือตัวระบบกรองเขม่าวควันไอเสีย ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวปุ่ม DPF ที่เพิ่มเข้ามา แต่ตัวนี้ยังไม่มีนะคะ แต่อย่างอื่นเหมือนกันลูกค้าเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ push start สัญลักษณ์ GR Sport นะคะ มาตรวัดอ่านค่าผลแบบ TFT นะคะ นี่มี center จุดศูนย์กลางที่เป็นแบบสีแดง ตกแต่งแบบเอกลักษณ์สปอร์ตนะคะ มีตัว GR นะคะ เบาะเหมือนที่ก็บอกว่าจะเป็นเบาะหนังกลับ มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ มีความเรียบหรูนะคะ กระจกตัดแสงเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ให้ดูเผื่อลูกค้าท่านไหนชอบฟังเพลงนะคะ ชอบฟัง YouTube ชอบฟังเพลง แต่ว่าเราไม่อยากฟังวิทยุไงคะ เราอยากได้เพลงที่เราเลือกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็สามารถสั่งงานผ่านพวงมาลัยได้เลย นี่ หวังว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านคง หายกังวลไป ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่ารถนี้ที่ให้ชมเนี่ยเป็นรถใหม่ไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา จะได้ผลิตปลายปี 2023 ถึงต้นปี 2024 เท่านั้นนะคะ แคมเปญลดหนักไม่ว่าจะเป็นลดตัวรถก็ได้ ลดเงินดาวน์ก็ได้ หรือว่าจะเอามาเป็นส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ อย่าลืมว่า FC ของก้อท่านไหนที่ได้ฟังแคมเปญที่ว่าลดหนักๆเนี่ย อย่าลืมช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ก้อหน่อยนะคะ ก็จะได้เป็นการบอกต่อกันไปลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังลังเล บางท่านอาจจะเขินที่จะโทรมาหาก้อนะคะ ก็จะเวลาเห็นคอมเมนต์ก็จะได้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กดติดตามไว้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก็ด้วยเพราะเหมือนที่บอกราคานี้หาทั่วประเทศก็ไม่ได้ราคานี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่ากดติดตามเอาไว้มีข่าวสารดีๆ แคมเปญดีๆ ก็จะมาอัปเดต แล้วก็มีรถสวยๆ ให้ลูกค้าได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ